โอ้ พี่น้อง โอ้ ปลาซิวพี่น้อง สบายดีเนาะ ที่ทุกคนที่ติดตามรับชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OP บ่าวสองเนาะ มื้อนี้ OP สิมาใส่บอกดักปลาซิวเนาะ แล้วก็ตอนแลงนี่ก็ประมาณสัก 3 โมง 3 โมงปลายแล้วเนาะ มื้อนี้ OP ตอนแลงมื้อนี้เนาะ OP สิมาใส่บอกดักปลาซิวเนาะ คือเก่าเนาะ แล้วก็ OP ใส่เหยื่อข้าว แล้วก็ข้าวคั่ว แล้วก็ฮำอ่อนเนาะ ที่ผสมกันเนาะ รอบนี้ OP จะใส่ข้าวเนาะ ข้าวผสมฮำอ่อน แล้วก็กับข้าวคั่วเนาะ เหยื่อเนาะ ก็ผู้ใดที่กำลังเข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ OP เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ OP เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ก็ตอนนี้ก็สิเริ่มมาใส่กระบอกดักปลาซิวคือเก่าเนาะ แล้วก็มาใส่ที่น้ำห้วยน้ำเมิงเนาะ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาใส่ห้วยน้ำเมิงเนาะ บ่ฮู้ว่าปลามันสิมีหรือบ่เนาะ ก็ลองไปใส่เบิ่งเนาะ วิธีการใส่ก็ใส่คือเก่าเนาะพี่น้อง เฮาจะเอาเหยื่อที่ฮำอ่อนกับข้าวคั่ว แล้วก็กับข้าวที่ผสมบีบเข้ากัน แล้วก็เฮาก็เอามาใส่เนาะ เฮาก็จะถูๆๆ ลาดๆ แบบให้มันออกกลิ่นหอมๆ แล้วก็ปลามันจะมาตุ่มมาตอมอยู่บ่อนฮูนี่ มันจะเข้าไปเนาะ ก็เฮาก็เอาใส่ในนี่คือเก่าเนาะ เหยื่อตัวนี้ OP ใส่แล้วเนาะ วิธีการใส่ก็ใส่คือเก่าเนาะ ใส่แบบเก่าพี่น้อง อันนี้ก็เหยื่อที่ OP ได้เฮ็ดสูตรใหม่เนาะ เทื่อก่อนนี่ คลิปก่อนนี่จะเป็นข้าวคั่วแล้วก็ฮำอ่อนเนาะ ตัวนี้ข้าวคั่วฮำอ่อนแล้วก็มาปนกับข้าวเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการใส่เลยเนาะ ตอนนี้ OP ได้ใส่กันแล้วเนาะ เฮาใส่ก็คือเก่าคือเดิมเนาะ วิธีการใส่เนาะ เฮาก็จะเอาจุ่มลงไปเนาะ แล้วก็เอาน้ำเข้าเคิ่งขวดเนาะ เคิ่งขวดพอประมาณเนาะ แล้วก็อย่าลืมเนาะ เชือกผูก เอาเชือกผูกกันบ่อนหญ้าหรือว่าต้นไม้เนาะ เชือกก็สำคัญเลยเนาะ เฮาต้องผูกเนาะ เพื่อย้านขวดมันไหลเนาะ เดี๋ยวเฮามายามแล้วก็ขวดไหลแล้วก็ โอ้ย ซอกหาขวดบ่เห็นเนาะ ก็เป็นอันที่เสร็จสิ้นเนาะ ถือว่าแล้วเลยเนาะ ใส่แบบนี้ก็ง่ายๆ เนาะ นี่พี่น้อง ปลาก็เริ่มมาตอมนี่พี่น้อง โอ้ ปลามาแล้ว มาแล้วพี่น้อง นี่ โอ้ ปลาก็มาแล้ว มาแล้วเนาะพี่น้อง นี่ มาหลาย เดี๋ยว OP ขอใส่กระบอกดักปลาซิวก่อนเนาะ เพราะว่ามันมีหลายบั้ง หลายขวดเนาะ ขออนุญาตใส่บั้งก่อนเนาะ ใส่อันบอกดักปลาซิวก่อนเนาะ พี่น้อง ปลาก็มาอยู่ ปลาก็มาอยู่ พุ้นน่ะ ปลาเนาะพี่น้อง ปลามาอยู่เนาะหั่น พี่น้องเอ้ย นี่ พี่น้อง ตอนนี้หลังสุดท้ายแล้วเนาะ หลังสุดท้ายที่ OP ได้ใส่เนาะ เดี๋ยว OP ใส่ก่อนเนาะ อู้ ใส่ เอาน้ำใส่เคิ่งขวด ขวดใหญ่เนาะ น่าจะประมาณนี้เนาะ น่าจะเคิ่งขวดแล้วเนาะ โอ้ ปลามาตอมแล้วพี่น้องนี่ โอ้ นี่ โอ้ มีปลามาตอมแล้วพี่น้อง น่าจะติดอยู่ ปลาเข้าอยู่ ติดอยู่เนาะ น่าจะติดอยู่ ใส่ไปเลยเนาะ หลังสุดท้ายเนาะ เดี๋ยว แบบนี้ก็เป็นที่อันใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้ ปลาก็มาตอมหลายอยู่เนาะ เดี๋ยวเจอกันตอนยามเนาะพี่น้อง ตอนนี้ได้เวลายามแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ตะเว็นก็ หรือว่าพระอาทิตย์ก็จะลับภูลับดอยลงแล้วเนาะ ลับขอบฟ้าไปแล้วเนาะ แต่สำหรับเดี๋ยวนี้ก็เฮาเกียมมายามกระบอกดักปลาซิวกันเลยเนาะ ว่ามันปลาสิติดหรือว่าปลามันสิเข้าหรือบ่เนาะ เฮาไปเบิ่งนำกันเนาะ บัดนี้เฮามายามกันเลยเนาะ แลงแล้ว ใกล้จะค่ำแล้วเนาะ เดี๋ยวมันจะค่ำไปเสียก่อนเนาะ เอา ยามเบิ่ง โอ้ พี่น้อง นี่ โอ้ ได้อยู่ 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 นี่ พี่น้อง โอ้ ปลาก็บักงามๆ เนาะ ปลาซิวเนาะ นี่ โอ้ ปลาซิวบักงามๆ นี่ โอ้ ตัวนี้หมาน หมาน หมาน ตัวนี้หมาน โอ้ หมานดีเนาะ โอ้ ได้เรื่อง ได้เรื่องเนาะ ได้ผลอยู่เนาะ เดี๋ยว โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ หมาน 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 พี่น้อง บัดนี้เฮามายามกันเลยเนาะ ตอนนี้ก็ค่ำเนาะ OP ได้ใช้เปิดไฟเนาะ เปิดไฟโทรศัพท์เนาะ คันบ่เปิดไฟเนี่ย OP ลืมเอาไฟฉายหรือว่าเพิงมาเนาะ บัดนี้เฮามายามกันเลยพี่น้อง นี่ น่าจะมีอยู่ นี่ โอ้ ยามกันเลยเนาะพี่น้อง ยกเลย มันจะเป็นแนวใด ปลาติดหรือบ่ติด เดี๋ยว นี่ พี่น้อง โอ้ ติดอยู่ ติดอยู่ ปลาเนาะ นี่ โอ้ จิ้วเจ้า จิ้วเจ้าเลย โอ้โห ເປັນຕາໜ້າສະອອນເນາະພີ່ນ້ອງ ປາຕິດເນາະ ປາຕິດກະບອກດັກປາຊິວເนาะ. ໂອ້ ໄດ້ເລື່ອງ ໄດ້ເລື່ອງ ໄດ້ຜົນ ໄດ້ຜົນ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ເລື່ອງຢູ່ເນາະ ໄດ້ຜົນ 100% ເນາະ ຖືວ່າເຫັນຈະໆເລີຍນີ້. ໂອ້ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ. ດຽວເກັບໄປມ້ຽນກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າມັນມີຫຼາຍຫຼັງເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວຄ່ອຍມາເບິ່ງຜົນງານທີຫຼັງ ແລ້ວກໍມາລຸ້ນນຳກັນເນາະ ວ່າມັນຊິໄດ້ຫຼາຍສ່ຳໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢາມຕໍ່ເລີຍເນາະ ຈັກໜ້ອຍແກ້ມັດແກ້ເຊືອກກ່ອນເນາະ. ໂອ້ຍ ເພາະວ່າສຳຄັນເລີຍແຫຼະ ເຊືອກກໍຕ້ອງໄດ້ມັດໄດ້ຜູກເນາະ. ໂອ້ ຢາມເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເຂົ້າກະຈາຍເລີຍ ໄດ້ບໍ່ໄດ້. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ໂອ້ ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່. ໂອ້ ຫຼັງນີ້ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍເນາະ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ປາໄດ້ໜ້ອຍເນາະນີ້. ໂອ້ ນີ້ ມີປູອີກເນາະ ປູກໍປູ ນີ້ປູເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໂອ້ ໂຕນີ້ກໍໝານຢູ່ ຫຼັງນີ້ໝານຢູ່. ໂອ້ ແຕ່ວ່າໄດ້ປູເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ມີປູພ້ອມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວເກັບໄປມ້ຽນປາກ່ອນເນາະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງນີ້ບໍ່ໝານພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງນີ້ບໍ່ໝານນີ້. ໂອ້ ບໍ່ໝານ ບໍ່ໝານພີ່ນ້ອງ ຫຼັງນີ້ນະ ຫຼັງສຸດທ້າຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼັງສຸດທ້າຍ ມີແຕ່ຕົວດຽວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ມີແຕ່ຕົວດຽວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຕົວດຽວ ຕົວດຽວ. ໂອ້ ມີແຕ່ຕົວດຽວເນາະ. ຫຼັງສຸດທ້າຍນີ້ບໍ່ໝານ ບໍ່ໝານ ໜ້າຈະບໍ່ພາດນະ. ຫຼັງສຸດທ້າຍບໍ່ໄດ້ເນາະ. ໂພດໂມ ໝາກໂມ ໝາກແຕງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ບໍ່ໄດ້ເອີຍ ບໍ່ໄດ້. ດຽວເຮົາໄປສະຫຼຸບຜົນງານນຳກັນເລີຍເນາະ ວ່າມັນຊິໄດ້ຫຼາຍເທົ່າໃດເນາະ ໄດ້ໜ້ອຍເນາະ. ເອີຍ ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ເຫັນປູຍ່າງໄປແດ່ວໆເນາະ. ກໍບັດນີ້ເຮົາມາສະຫຼຸບຜົນງານເລີຍເນາະ. ບັ້ງກະບອກດັກປາຊິວກໍມີຢູ່ປະມານ 11 ກະບອກເນາະ. ໂອ້ ເຮົາມາສະຫຼຸບຜົນງານເລີຍເນາະ ຖືວ່າບໍ່ໝານປານໃດ. ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນປາເນາະ ແມ່ນເຂົ້າເນາະ ເຂົ້າທີ່ OP ເອົາແປງ ເອົາເຮັດເຫຍື່ອເນາະ ແລ້ວກໍມັນລະລົມລະລາຍ ແລ້ວກໍເຫັນເຂົ້າຟູອ່ອງຍອງ ກໍເລີຍຄິດເສຍດາຍ ແລ້ວກໍເອົາໄປເຮັດ ປະສົມແກບ ປະສົມເຂົ້າຂົ້ວ ເຮັດເຫຍື່ອອີກຕື່ມລອບສອງເນາະ ເພື່ອເສຍດາຍເຂົ້າ ແລ້ວກໍເອົາເຮັດເຫຍື່ອຕື່ມເນາະ. ມາສະຫຼຸບຜົນງານທີ່ໄດ້ປາເນາະ ໄດ້ປາສ່ຳໃດເນາະ. ນີ້ OP OP มาสรุปเบิ่งเนาะพี่น้อง เอามาเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง โอ้ ก็ได้ปลาได้ส่ำพอพริกพอแจ่วนั่นแหละเนาะพี่น้อง ก็ได้ปลาแบบนี้คือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่หมานแท้บ่หมานว่าเนาะ แต่ว่าได้อยู่เนาะ ส่ำนี้ก็ถือว่าได้ปลาอยู่ ได้ปลาพอกินพอแจ่ว พอพริกพอแจ่วเนาะ เพราะว่า <coughs> ได้ใช้อันน่ะ ไฟโทรศัพท์เนาะ ได้เปิดไฟฉายเอาเนาะ ได้เปิดไฟโทรศัพท์เอาเนาะ เพราะว่า OP บ่ได้เอาเพิงมา เอาไฟฉายมาเนาะ ค่อนข้างลำบาก ลำบากเนาะ มาใส่ปลากระบอกดักปลาซิวก็ขึ้นห้วยล่องห้วยพุ้นแหละ ขึ้นห้วยล่องห้วยแล้วก็มืดเนาะ แล้วก็ได้ใช้ไฟฉายโทรศัพท์เอาเนาะ ได้ใช้ไฟโทรศัพท์เนาะ ถ้าบ่มีไฟโทรศัพท์นี่ โอ้ ค่อนข้างลำบาก แล้วก็ลำบากที่สุดเลยเนาะ ก็บ่ธรรมดาเนาะ กว่าสิได้ปลาส่ำนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ส่ำนี้ก็พอประมาณส่ำนี้เนาะ ปลาเนาะ ก็ได้พอกินพอจ้ำพอแจ่วเนาะ พี่น้องเนาะ ได้พอสมควรเนาะ พี่น้อง ก็จะประมาณนี้เนาะ วิธีการหาปลาซิว หรือว่าใส่กระบอกดักปลาซิวเนาะ ก็ปลาก็ได้น้อยได้หลายก็จะได้ประมาณส่ำนี้เนาะ ส่ำพอพริกพอแจ่วเนาะ พี่น้องเนาะ ก็ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ OP เพื่อเป็นกำลังใจ หรือว่าเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง OP บ่าวสองเนาะ คลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน พอส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อน สบายดี บ๊ายบาย